สวัสดีครับ ผมปฐมพงศ์ตั้งเจริญสุทธิชัยนะครับ จากบริษัท Yellow-Idea นะครับผม และ LINE Certified Coach for เอ พี ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันใน session Data Synchronization and Service Solution นะครับผม ซึ่งหัวข้อในวันนี้ของเราจะประกอบไปด้วย สี่ หัวข้อหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ซี ดี พี สอง First Party Data สาม Personalization Segmentation นะครับและ สี่ ในหัวข้อ e-commerce นะครับผม ในส่วนของหัวข้อแรกนะครับผมเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของ ซี ดี พี นะครับว่า ซี ดี พี มีความสำคัญอย่างไรนะครับผมและ ซี ดี พี คืออะไร ซี ดี พี หรือ Customer Data Platform นะครับคือข้อมูลที่ลูกค้าแต่ละแบรนด์ให้ความสำคัญนะครับผมหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้วนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งณวันนี้หลายๆแบรนด์หรือในทุกๆโปรเจกต์ที่ผมมีโอกาสได้ดูแลได้พูดคุยได้เก็บ requirement จากทางลูกค้า ก็มักจะมีคำถามในเรื่องของ ซี ดี พี เสมอๆเลยนะครับว่าเราสามารถเก็บข้อมูลได้หรือเปล่า สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้อย่างไรได้บ้างนะครับ หรือสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำ personalization และ segmentation ได้หรือเปล่า นั่นคือคำถามที่หลายๆแบรนด์มักที่จะถามถึงนะครับผม และในส่วนนี้นะครับ ซี ดี พี ที่เรากล่าวมานี้คืออะไรมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ซี ดี พี คือระบบการเก็บรวบรวมจัดกลุ่มข้อมูลของลูกค้านะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจัดเก็บรวบรวมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ผมขอแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับผม กลุ่มแรกข้อมูลของเรานะครับผม กลุ่มที่สองข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงพฤติกรรม ในหัวข้อแรกนั้นนะครับ ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของเราก็แบ่งออกด้วยกันเป็นสองประเภทนะครับผม ซึ่งคือหนึ่งข้อมูลแบบที่รู้ตัวตนนะครับ ข้อมูลที่รู้ตัวตนก็คือข้อมูลที่เราสามารถระบุถึงตัวบุคคลได้ เช่น ชื่อ นามสกุล อีเมล เบอร์โทร ที่อยู่ เลขบัตรประชาชนนะครับ หรือข้อมูลส่วนเสริมอื่นๆ ที่สามารถที่จะเติมเต็มข้อมูล เติมเต็มโปรไฟล์ของบุคคลนั้นๆได้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น เพศ อาชีพ รายได้ หรือสิ่งที่ชอบนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ในการที่เราสามารถนำกลุ่มข้อมูลของลูกค้านะครับ มาสร้างกลุ่มลูกค้าของเราในอนาคตนะครับผม ส่วนประเภทที่สองนั้นนะครับผมก็คือข้อมูลที่ไม่รู้ตัวตนนะครับข้อมูลที่ไม่รู้ตัวตนผมขอยกตัวอย่างเช่นข้อมูลที่มีคนเข้ามาในเว็บไซต์ของเราข้อมูลที่เราเก็บได้โดยการใช้คุกกี้นะครับหรือการคลิกโฆษณาบน LINE Official Account ของเราคลิกบน Rich Message หรือ Rich Menu นะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะระบุตัวตนได้ว่าเขาคนนั้นเป็นใครเรารู้แค่ว่าเขามี activity มี engagement ของเรา แต่ข้อมูลเหล่านี้เราก็สามารถนำ กลับมาเพื่อมาเป็นข้อมูลในการที่จะ retarget ในอนาคตได้นะครับผม ส่วนกลุ่มที่สองนะครับผมจะเป็นข้อมูลในเชิงพฤติกรรมของลูกค้านะครับ ในเชิงพฤติกรรมของลูกค้านั้นเราก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็นสองประเภทได้ด้วยกันนะครับผม ในเชิงพฤติกรรมของลูกค้าทำให้เราสามารถเข้าใจ journey ของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นไปสร้าง segmentation นะครับและสามารถที่จะทำ personalization ได้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับผม หนึ่ง ข้อมูลการสั่งซื้อบน LINE Official Account ของเรานะครับเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าลูกค้าคลิกบนสินค้าตัวไหนมีการสั่งซื้อสินค้าบน Official Account ของเราหรือเปล่า นะครับหรือมีการเข้า Official Account ของเรามาและมีการซื้อซ้ำหรือไม่ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะเก็บได้สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้นำไปต่อยอดได้นะครับผม และในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับซึ่งก็คือข้อมูลในเชิงพฤติกรรมที่เราสามารถที่จะระบุนะครับเป็นข้อมูลของบุคคลนั้นๆได้ว่าคนที่เขาเข้ามาเขามาลงทะเบียนกับเราเรียบร้อยแล้วเรามีข้อมูลของเขาเขามาคลิกดูโฆษณาตรงไหนของเรานะครับคลิกบน rich message หรือ rich menu ของเรานะครับตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะเก็บข้อมูลหรือแม้กระทั่งมีการพูดคุยตอบโต้กับตัวระบบ Auto Reply Keyword ของเราหรือ Chatbot ของเรานะครับหรือพูดคุยกับทางแอดมินเราก็สามารถที่จะจัดเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราสามารถนำมาแยกแยะพฤติกรรมความชอบไม่ชอบเพื่อนำไปสร้าง segment และทำการ retarget ในอนาคตได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของ ซี ดี พี เราสามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นสมองของการตลาดเลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนหัวข้อที่สองนั้นนะครับผมเราจะมาพูดถึงว่า first party data คืออะไร ผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่า first party data นั้นเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ first party data เท่านั้น เรามีทั้ง first second แล้วก็ third party data กันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในหัวข้อของวันนี้เราจะพูดถึงกันในส่วนของ first party data นะครับ First Party Data คือข้อมูลที่สำคัญที่สุดสำหรับแบรนด์ เพราะเป็นข้อมูลชุดเริ่มแรกเลยนะครับผมที่ทางแบรนด์มีการเก็บ นะครับผมมีการเก็บรวบรวม มีการเก็บขึ้นมาเอง เช่น ข้อมูลที่มาจาก ซี อาร์ เอ็ม ของทางแบรนด์ที่เราเก็บเช่นชื่อของนามสกุลเบอร์โทร อีเมลนะครับพอพูดมาถึงณจุดนี้อาจจะสามารถเชื่อมโยงไปฝั่งของ ซี ดี พี ได้นะครับผมที่เราเก็บขึ้นมาว่าเป็น first party data หรือเปล่า นะครับผมหรือข้อมูลที่เรามีการจัดเก็บจากช่องทางอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับคนที่คลิกในเรา Official Account หรือถ้าเรามีระบบ loyalty เราก็สามารถที่จะดูข้อมูลได้แต้มที่เขา มีกับเราอยู่แต้มที่เขาเป็นสมาชิกกับเราอยู่นะครับหรือเป็นข้อมูลสินค้าที่เขาซื้อบ่อยๆหรืออาจจะเป็นเมนูที่เขาชอบกิน ซึ่งก็เป็นในส่วนของข้อมูลที่เราสามารถที่จะจัดเก็บเข้ามาได้ นะครับผมซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่แท้จริงของเราเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดและเป็นข้อมูลของลูกค้าของเรานะครับที่เข้ามามี engagement กับเราจริงๆเลย นะครับผมข้อมูลเหล่านี้ไม่ว่าเขาจะเป็นลูกค้าของเราแล้วหรือกำลังสนใจแต่ถ้ามีการให้ข้อมูลกับเราเราถือว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลเป็นชุดข้อมูลที่มีความสำคัญสำหรับเรานะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราเก็บนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาทำการตลาดแบบ personalization การสร้างคอนเทนต์แบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมายหรือเราเรียกว่า segmentation นั่นเองนะครับ และในส่วนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับ e-commerce ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งเราจะเห็นว่าในส่วนของ ซี ดี พี นั้นและ First Party Data มีความสำคัญและส่งผลมายังการทำ personalization และ segmentation นะครับผม ซึ่งในหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้และเป็น use case นะครับผมที่เราจะพูดถึงการที่ผมจะขอเกริ่นในวันนี้ซึ่งในหัวข้อหลักของเราก็คือ Data Synchronization and Service Solution นะครับ ใน use case ของวันนี้นะครับผมขอยกตัวอย่าง use case ด้วยกันสองหัวข้อหลักๆนะครับผมหัวข้อแรก Mission Sticker นะครับหัวข้อที่สอง Line Loyalty and Membership นะครับ ถามว่าใน Line Official Account ของเรา มีเครื่องมือมีข้อมูลมีอะไรบ้างที่เราสามารถจะนำเข้ามาใช้ที่ทาง ไลน์ ได้ provide ให้กับเรานะครับผมเพื่อที่จะต่อยอดเพื่อที่จะติดจรวด Official Account ของเราให้ powerful ยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของ Service ที่ทาง ไลน์ provide ให้เราได้ใช้นะครับผมซึ่งเราเรียกว่า ไลน์ เอ พี ไอ Connect ไลน์ เอ พี ไอ Connect คืออะไรนะครับผม ไลน์ เอ พี ไอ Connect คือชุด เอ พี ไอ ที่ ไลน์ เตรียมไว้ให้เราในการที่เราสามารถที่จะจัดเก็บข้อมูลขอข้อมูลของลูกค้ากรอกข้อมูลเข้ามานะครับผมและเราจัดเก็บผ่าน ไลน์ เอ พี ไอ เพื่อเชื่อมต่อกับแบรนด์ ซี ดี พี นะครับ ในขั้นตอนนี้ผมขออธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับผม ด้วยข้อมูลตามสไลด์ตรงนี้นะครับ ว่าในการจัดเก็บข้อมูลตรงนี้เรามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับผม ในขั้นตอนแรกเลยนะครับผมในฝั่งแรกก็คือเมื่อ user เข้ามาเป็น friend หรือเข้ามา follow account ของเรา สิ่งที่เราได้เรารู้แล้วว่ามีใครเข้ามาผ่าน LINE User ไอ ดี นะครับ แต่เป็นข้อมูลที่เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ยังไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าถ้าเราเรียกในอีกมุมมองหนึ่งก็คือ anonymous data นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะรู้ข้อมูลเชิงลึก จัดเก็บข้อมูลลงถัง ซี ดี พี ของเรา เราสามารถที่จะทำในส่วนของ Survey Form ของเราได้นะครับ เพื่อที่จะทำการ mapping ข้อมูลนะครับผมในส่วนของ User ไอ ดี เข้ากับ Profile ของ User นั้นๆนะครับผม และหลังจากที่เราจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เรามี engagement แล้วนะครับผม นั่นก็คือจะเป็นถังข้อมูลของเราเข้าถังข้อมูล LINE ซี อาร์ เอ็ม นะครับ หรือเราสามารถที่จะเชื่อมต่อเป็น Service Layer ไปยังถังข้อมูล ซี ดี พี กลางของลูกค้าของแต่ละแบรนด์ก็ได้นะครับผม อันนี้จะเป็นผังโดยรวมนะครับว่าเราสามารถที่จะนำข้อมูลของ User คนคนหนึ่งที่มา follow ใน Official Account ของเราเข้าไปยัง ซี ดี พี ได้อย่างไร ในส่วนถัดไปนะครับจะเป็นการยกตัวอย่างเป็น full loop นะครับของระบบ ซี อาร์ เอ็ม ซึ่งในหัวข้อแรกที่ผมอยากจะขอ mention นะครับ ซึ่งก็คือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการ mapping user data นะครับผม ซึ่งข้อมูลตรงนี้ทำให้เราสามารถรับรู้ได้ว่าเขาเป็นใครบน LINE และเขาเป็นใครที่อยู่ในถัง ซี ดี พี หรือถัง Database ของเรานะครับ ซึ่งหลังจากที่เราสามารถที่จะ mapping consumer data ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำ segmentation นะครับผม สร้าง data pillar ของเราหรือการจัดเก็บในชุดข้อมูล data อื่นๆนะครับ ซึ่งข้อมูลหลังจากที่เรา mapping ได้แล้ว เราจัดเก็บได้แล้ว เราก็สามารถที่จะรู้ในส่วนของพฤติกรรมของลูกค้านะครับผมหรือที่เรียกว่า consumer behavior นะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราก็สามารถนำมาวิเคราะห์นำมา analyze ได้นะครับบน LINE Activity ของเราต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลังจากที่เรา broadcast ข้อมูลไปแล้วนะครับผมการที่เราทำ survey questionnaire หรือการสร้าง rich menu ที่ตอบโจทย์ตรงแต่ละกลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือแม้กระทั่ง activity อื่นๆ อย่างเช่น การที่เรามีคูปอง มี loyalty หรือเป็นระบบ e-commerce นะครับผม ซึ่งการที่เรารู้จักและสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลกลุ่มลูกค้าหรือ behavior ของเขาบน LINE ได้ เราก็สามารถที่จะค้นหา segment ใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น Data ตรงส่วนนี้มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำมา improve มาปรับปรุงนะครับ เพื่อที่จะสร้างฐานข้อมูลของเรานะครับผม ซึ่งในส่วนสำคัญถัดไปหลังจากที่เรามีข้อมูลแล้ว เรามี Insight แล้ว เราวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว เราก็สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นนะครับผมมาทำการ retargeting หรือ remarketing ไปยังกลุ่มเป้าหมายของเราได้นะครับผม ซึ่งเป็นการ improve segment ของเราส่งข้อความ one on one เพิ่มมากขึ้นนะครับผมส่งข้อความแบบ personalize เพิ่มมากขึ้นนะครับผมหรือแม้กระทั่งการทำ marketing automation นะครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆของการทำ marketing automation อย่างเช่นการส่งข้อความ happy birthday happy birthday นะครับผมไปยังกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับผมหรือ activity ต่างๆ หรือ service ต่างๆ ที่เราสามารถที่จะตอบโจทย์ข้อมูลนะครับผมตอบโจทย์ผู้ใช้งานหรือ follower ของเราบน LINE ก็ได้นะครับ และสุดท้ายนั้นนะครับผมในการที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่ mapping user data การรู้คิดวิเคราะห์นะครับผม consumer behavior การทำ retargeting ข้อมูลเหล่านั้นทั้งหมดจะโยงเชื่อมกลับมาในส่วนของ real time performance นะครับผมเพื่อให้เราสามารถที่จะมีข้อมูลมี dashboard นะครับผมมาดูข้อมูล activity engagement นะครับเป็น real time tracking ในส่วนของระบบของเราในส่วนของ ซี อาร์ เอ็ม ของเรานะครับผมเคสวันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับในส่วนของ เค เอฟ ซี นะครับซึ่ง เค เอฟ ซี ได้มีการทำ Mission Sticker นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มฐานข้อมูลของลูกค้าและจัดเก็บข้อมูลลูกค้าบน LINE นะครับซึ่งในส่วนของ เค เอฟ ซี นั้นนะครับผมเป็นการสร้างนะครับเป็นการใช้ตัว Mission Sticker เข้ามาเพื่อเป็นการรอคนหรือให้คนเข้ามาเพื่อ add official account ของเขา ซึ่งในส่วนของ Mission Sticker นั้นนะครับ Mission Sticker คืออะไร Mission Sticker คือ สติกเกอร์ที่เราจะต้อง complete mission บางอย่าง หรือเป็นการให้ข้อมูลกับแบรนด์บางส่วน หลังจากที่ให้ข้อมูลแล้วจึงสามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์ได้นะครับ ซึ่งของ เค เอฟ ซี นั้นเป็นการถามถึงชุดข้อมูลบางส่วนนะครับ และหลังจากที่เราดาวน์โหลดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วก็จะได้รับคูปองนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะสามารถที่จะ drive user จากออนไลน์ไปออฟไลน์ได้นะครับผมโดยการใช้คูปองไปที่หน้าร้านนะครับ หรือการสร้างกลุ่ม segment ต่างๆ ว่า user คนนี้เข้ามาชอบใช้คูปองชนิดไหนชอบ Product ชนิดไหนของเรานะครับ และรวมไปถึงการ drive ยอดเซลล์หรือ conversion ไปด้วยนะครับผม ซึ่งในส่วนของ เค เอฟ ซี นั้นก็มีการใช้ Rich Menu นะครับผมที่เป็นในส่วนของหลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้ว Rich Menu ก็จะเปลี่ยนไปเพื่อให้เกิด action ที่ง่ายเพิ่มมากขึ้น นะครับผมในการเข้าถึงคูปอง นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเห็นว่า ทางแบรนด์ได้นำ LINE เอ พี ไอ เข้ามาใช้นะครับ ในส่วนแรกก็คือ Mission Sticker และในส่วนที่สองก็คือ Rich Menu นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้เรา achieve อะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ทำในส่วนของ Mission Sticker การสร้างคูปอง การทำ Dynamic Rich Menu นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ drive ในส่วนของ Brand Engagement เพื่อที่จะมาดาวน์โหลดสติกเกอร์นะครับ รวมถึงการเพิ่มยอด follower และการแจกคูปองนะครับ การ drive จากออนไลน์ to offline หรือจากออนไลน์ to ออนไลน์เองก็ตามนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะนำคนสามารถที่จะไปซื้อสินค้าหรือไปใช้คูปองที่ Store ก็ได้นะครับ และก็เป็นการสร้างจัดเก็บฐานข้อมูล Data First Party Data บน LINE เพื่อ Mapping กับ ซี อาร์ เอ็ม นะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะ หา Insight ได้เห็น Insight ต่างๆ ที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นใน ซี อาร์ เอ็ม หลักของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของทาง เค เอฟ ซี ที่ได้นำ LINE เอ พี ไอ เข้ามาใช้บน Official Account นะครับ ในส่วนตัวอย่างนะครับผมถัดไปจะเป็นแบรนด์ร้านค้านะครับผมที่เป็น Wholesale นะครับผม ซึ่ง Wholesale เราทำอะไรได้บ้าง ในฝั่งของ Wholesale ก็ เขาต้องการที่จะต่อยอดเหมือนกัน ต้องการที่จะ drive loyalty drive engagement เข้ามาอยู่บน Official Account นะครับ ซึ่งในส่วนที่ทำขึ้นมาก็คือในเรื่องของ loyalty ระบบ loyalty campaign loyalty member นะครับ ซึ่งมองว่า LINE สามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกคนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย นะครับผม ซึ่งสามารถที่จะนำ LINE เนี่ยมาทำเป็นระบบ Membership หรือเป็นช่องทาง Membership ได้นะครับ Drive Loyalty with Brand Loyalty นะครับผม ซึ่งในส่วนของการทำ Point Collection การทำคูปอง Reward นะครับ หรือการสร้าง Tier ของ Membership ระดับ Gold Platinum Silver นะครับ ก็คือสามารถที่จะระบุในในส่วนของตรงนี้ได้เลย และสร้างความแตกต่างในเรื่องของตัวฐานข้อมูลนะครับ การซื้อการมียอดสะสม นะครับ สามารถที่จะ drive online to offline หรือ online to online ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ผมสร้าง engagement เพื่อที่จะเพิ่มยอดขาย ยิ่งซื้อมากสะสมมากก็มีแต้มเพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถนำยอดเหล่านั้นมา แลกเป็นส่วนลดแลกเป็นของพรีเมียมได้นะครับผมซึ่งในส่วนนี้หลังจากที่เราได้ทำได้จัดเก็บข้อมูลของลูกค้าก็สามารถนำข้อมูลเหล่านั้น มาจัดเก็บลงในฐาน ซี อาร์ เอ็ม หรือในฐาน ซี ดี พี ของเราเพื่อให้เรารู้จักลูกค้ารู้จัก behavior ของลูกค้าของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับและสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Stock เองก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งในฝั่งของโลจิสติกเองก็ดี นะครับผม ผมขอยกตัวอย่าง Journey คร่าวๆนะครับในฝั่งของอ่าตั้งแต่การลงทะเบียนเข้ามานะครับเราก็จะมีการถามข้อมูลว่าเคยเป็นสมาชิกอ่าที่เป็น traditional หรือที่เป็นสมาชิกที่เป็นออฟไลน์อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ มีการยืนยันตัว ข้อมูลบุคคลโดยการใช้ โอ ที พี นะครับว่าเป็นเจ้าของจริงๆเป็นเบอร์โทรของเขาจริงๆนะนะครับแล้วก็ทางแบรนด์มีการเก็บในส่วนของ ซี ดี พี แล้วก็เป็น first party data ด้วยนะครับซึ่งต้องการข้อมูลที่แท้จริงจากทางลูกค้าซึ่งก็จะมีการถามในเรื่องของชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรที่อยู่นะครับเพื่อจัดเก็บข้อมูลและมีการถามในเรื่องของความสนใจเพิ่มมากขึ้นเพื่อสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาเป็นส่วนเสริมในการทำ segmentation หรือการทำ personalization ในอนาคต นะครับ และในส่วนนี้ทางแบรนด์มี Data ที่เป็น Data offline อยู่แล้วนะครับผมมี Data ส่วนหนึ่งที่เป็นออฟไลน์แต่ว่าต้องการที่จะขึ้นมาอยู่บนออนไลน์หรืออยู่บน LINE Official Account บน LINE Platform ของเรา ตรงนี้นะครับก็จะมีการ mapping ข้อมูลถ้าเคยมีข้อมูลฐานที่เป็นออฟไลน์อยู่แล้วคะแนนก็จะนำขึ้นมาแสดงตรงนี้ให้ได้เห็นเลยนะครับผม ซึ่งในส่วนของระบบหลักๆก็จะเป็นระบบ loyalty ที่เราอาจจะคุ้นเคยทั่วไปนะครับผมมีการแลกมีการลุ้นนะครับผม จะแบ่งด้วยกันออกเป็นสองส่วนก็คือจะเป็นคูปองที่ทุกคนสามารถเข้ามาใช้ได้นะครับผมอาจจะเป็นคนคูปองส่วนลดสิบบาทยี่สิบบาทนะครับผมตามแต่ละ product นะครับผมก็ขั้นตอนของเราก็จะใช้เป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดเพื่อให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้านะครับผมในการที่ต้องการที่จะ drive ยอด engagement drive ยอดการใช้นะครับซึ่งสิ่งที่ลูกค้าทำก็คือแค่แสดงตัว คิว อาร์ code และทางร้านค้าก็สแกนเพื่อที่จะใช้คูปองนะครับผมซึ่งเป็นขั้นตอนแค่สอง step เท่านั้นเอง นะครับหรือ เป็นการแลกหรือลุ้นเข้ามานะครับผมอย่างเช่นใช้คะแนน เพื่อแลกของพรีเมียมต่างๆเขาเข้ามาซื้อแล้วเขาได้คูปองแล้วสะสมคะแนนแล้วเขายังสามารถนำแต้มเหล่านั้นที่เขาสะสม มาแลกเป็นของพรีเมียมได้อีกด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นการสร้าง loyalty สำหรับระหว่างลูกค้าและแบรนด์เข้าด้วยกัน นะครับผมซึ่งการแลกของตรงนี้ก็สามารถจะทำได้ทั้งการแลกแล้วมารับที่หน้าร้านหรือแลกแล้วให้ทางร้านจัดส่งให้ก็ได้นะครับผม ซึ่งในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการยกเคสตัวอย่างนะครับของระบบ Loyalty Campaign นะครับ หรือถ้าเรามองลึกไปอีกส่วนหนึ่งนะครับที่การเชื่อมต่อกับข้อมูลของถัง ซี ดี พี ที่เรามีอยู่แล้ว ผมขอยกตัวอย่างของทางเงินติดล้อนะครับ ทางเงินติดล้อนะครับผมซึ่งทางแบรนด์นี้ต้องการที่จะเพิ่มช่องทาง service ให้กับทางลูกค้ากลุ่มลูกค้าของทาง แบรนด์ของทางเงินติดล้อเองนะครับผมซึ่งเขาก็มี Channel อยู่ สามถึงสี่ Channel ด้วยกันที่ให้ลูกค้าเข้ามาดูข้อมูลนะครับซึ่งเขาก็มองว่า ไลน์ ก็เป็นหนึ่ง Channel ที่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ลูกค้าบางกลุ่มของเขาได้นะครับซึ่งเป็นการเชื่อมต่อฐานข้อมูลที่อยู่บน ไลน์ หรือที่เราเรียกว่า Mapping Consumer นะครับเข้ากับฐาน Database ที่ทางลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับผม โดยข้อมูลในส่วนนี้เราก็จะใช้ข้อมูลหลักๆในการ Verify ว่าลูกค้ามีตัวตนจริงๆหรือเปล่าลูกค้าอยู่ในระบบของเราจริงๆไหมนะครับผมผมขอยกตัวอย่างว่าข้อมูลอะไรก็ได้นะครับผมหรือข้อมูลที่เรามองว่าเป็นคีย์สำคัญที่จะสามารถระบุตัวตน identity ของลูกค้าคนคนนั้นได้นะเป็นข้อมูลที่ไม่ซ้ำกัน อย่างเช่นอาจจะเป็นข้อมูล เลขบัตรประชาชนข้อมูลเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือเป็นข้อมูล customer ไอ ดี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เราสามารถนำมา mapping และเชื่อมต่อด้วยกันได้นะครับและก็เพิ่มในส่วนของ security เข้าไปอีกหนึ่งขั้นก็คือการใช้ โอ ที พี เข้ามาเป็นส่วนร่วมตรงนี้นะครับผม ในส่วนของตรงนี้อยากจะ ให้ทุกท่านได้ดูในส่วนของตัว Rich Menu นะครับถ้าเป็น Rich Menu ในส่วนแรกก่อนที่จะลงทะเบียนสำเร็จจะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ถ้าหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม Rich Menu ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมซึ่งในส่วนนี้เราสามารถรับรู้ถึงพฤติกรรมของลูกค้าได้แล้วว่าเขามามี engagement กับเราเรียบร้อยแล้วเขาเข้ามาลงทะเบียนกับเราเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะ track behavior ต่างๆของเขาที่อยู่ใน LINE Official Account ของเราได้นะครับในทุกๆกิจกรรมที่เขาทำนะครับผมไม่ว่าเขาจะคลิกที่เมนูไหนกดเข้ามาดูข้อมูลของเรานะครับเราก็สามารถที่จะรับรู้ behavior หรือ activity ตรงนั้นได้นะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของหลังบ้าน นะครับซึ่ง สามารถที่จะแสดงข้อความเป็นแบบ personalize เป็นแบบเฉพาะบุคคลได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามี Product ข้อมูลสินค้ากับทางเงินติดล้อเราก็สามารถที่จะเห็นข้อมูล Product ของเราซึ่งก็จะเชื่อมต่อตรงจากฐานข้อมูลของลูกค้าเข้ามาแสดงอยู่บนหน้าจอไลน์ของเราได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการที่เราต้องการที่จะเรียกดูข้อมูลว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับผมเรามียอดค่างวดคงค้างหรือเปล่าเรามียอดที่จะต้องจ่ายหรือเปล่านะครับเราสามารถที่จะเรียกดูข้อมูลเหล่านี้ได้เลยนะครับผมหรือแม้กระทั่งเราสามารถที่จะทำการต่อยอดไปในฝั่งของ Payment Gateway เพื่อเชื่อมต่อและก็ทำการจ่ายเงินตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับผมหรืออย่างเช่นยกตัวอย่างในสองหน้าจอสุดท้ายตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าจะมีข้อแตกต่างกันในส่วนของข้อความที่ว่าใน สไลด์ที่สามนะครับผมในหน้าจอที่สามจะมีข้อมูลสีเหลืองแต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งจะไม่มีนะครับซึ่งก็เป็นการทำข้อความที่เราเรียกว่าตัว Flex Message นะครับที่สามารถแสดงผลได้ตามข้อมูลของลูกค้าที่เป็น personalization นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสไลด์สุดท้ายเป็นการยกตัวอย่างนะครับว่า ซี ดี พี มีความสำคัญอย่างไรนะครับผม First Party Data มีความสำคัญอย่างไรและเราสามารถ ใช้ Service ของ LINE มาต่อยอดทำให้ Official Account ของเรามีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นได้อย่างไรบ้าง นะครับผมและเราสามารถ synchronize data จาก LINE ไปยังฐานข้อมูลของเราได้อย่างไรบ้างนะครับผมเพื่อนำข้อมูลเหล่านั้น มาต่อยอดมา analyze มาวิเคราะห์นะครับผมเพื่อจัดกลุ่มเป้าหมายทำ segmentation ทำ personalization และสามารถที่จะ retarget ข้อมูลเหล่านั้นกลับไปยังกลุ่มลูกค้า เป็นการส่งข้อมูลแบบ one on one กลับไปเพื่อให้ตรงกลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้มากที่สุดนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสไลด์สุดท้ายนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับและถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาเป็น session one on one กับผมได้เลยนะครับผ่านทาง Microsite ทางด้านล่างตรงนี้นะครับผม ขอบคุณครับ